สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสองคนแบมและทานตะวันตัวตุลานนท์จะมาถามคุณทิมพิธาค่ะว่า คุณทิมพิธาและพรรคก้าวไกลมีนโยบายที่จะยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง หรือแก้ไขค่ะ เราจะมาฟังกันค่ะ
ครับตบมือดังๆให้น้องตะวันกับน้องแบมหน่อยแล้ว ดีใจนะครับที่ได้เห็นสองคนนี้ออกมาแล้ว ขอทำโพลเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่า สติ๊กเกอร์มันแกะไม่ออก ตอนนี้ ผมในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกล ติดสติ๊กเกอร์ตรงคำว่ายกเลิก แต่ แต่ผมต้องขอโทษน้องทั้งสอง ว่าขอให้ผมแก้ไขก่อนด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้สำหรับคำตอบคำถามนี้ว่าทำไมต้องแก้ไข เพราะผมเชื่อว่าการแก้ไขจะทำให้โอกาสที่กฎหมายนี้ได้รับการแก้ไขในสภามากกว่า และผมเชื่อ ว่าร่างของพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การที่ไม่ใช่ว่าให้ใครเอาสถาบันมาทำร้ายกัน การตั้งคำวิจารณ์ไม่ต้องติดคุก การลดโทษออกมา การเอากฎหมายฉบับนี้ออกจากหมวดมั่นคง ไม่มีใครต้องติดคุกเพียงแค่ตั้งคำถามอีกต่อไป และถ้าครย.พี่น้องประชาชนเสนอกฎหมายยกเลิก หนึ่งหนึ่งสอง เข้ามา พรรคก้าวไกลก็จะสนับสนุนครย.เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นต้องขอโทษน้องทั้งสองคนที่พี่ต้องขอแก้ไขม หนึ่งหนึ่งสอง ในสภาก่อน ถ้าสภายังไม่ให้ได้รับการแก้ไขเหมือนอย่างรัฐสภาชุดที่ผ่านมา แล้วเราไปยกเลิกด้วยกันครับ ก็คงได้
ขออีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยว ขออนุญาตค่ะ ให้แก้ไข
แต่ว่าแต่ว่าอันนี้คือการแสดงออกเป็นสิทธิ์ของทุกคนนะคะ ถ้าคนไหนไม่อยากติดไม่เป็นไรเราเข้าใจ
ใช่ค่ะ
และแต่ว่าถ้าจะติดยกเลิกหรือแก้ไขเป็นความคิดเห็นเป็นความคิดเห็นของทุกคน ทุกคนมีสิทธิ์ในความคิดเห็นนะคะ ตรงนี้ไม่เป็นไรเราเข้าใจกันได้
ขอบคุณค่ะ
ลุกขึ้นไปเลย เอาเลยใช่ไหมครับเอาสสลุกเลย
อ่านี่คือสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตยนะครับ ผู้สมัครทุกคนของเราจะติดสติ๊กเกอร์ การทำโพลแบบนี้นะครับ ไม่ควรจะถูกดำเนินคดีใช่ไหมครับพี่น้อง
แน่นอนแน่นอน
ทำไมกันถามคำถามแบบนี้กับบางเรื่องน้องสองคนนี้กลับถูกดำเนินคดี ประเทศไทยไม่ควรจะเป็นแบบนี้อีกต่อไปนะครับ ดังนั้นเราต้องมาช่วยกันครับขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสังคมนี้ให้ดีกว่า นะครับผู้สมัครของเราทุกคนแสดงความเห็นอย่างชัดเจนนะครับ
เอาตบมือดังๆให้คุณตะวันกับคุณแบมหน่อยนะครับ นี่คือหนึ่งในสาเหตุที่ท่านต้องเลือกสิบคนสิบเขตที่อยู่ข้างหลังผมเข้าไปแก้ไขปัญหาการเมืองเสนอกฎหมายนิรโทษนิรโทษกรรมเยาวชนย้อนหลังไปถึงปีห้าเจ็ด นี่คือเหตุผลที่ท่านต้องเลือกสิบคนข้างหลังเพื่อที่จะให้เรามีเสียงมากพอเข้าไปลงสัตยาบันกรุงโรม ไอ ซี ซี นี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ท่านต้องเลือกทั้งสิบคนสิบเขตเพื่อที่จะให้เราไปต่อต้านรัฐประหารร้อยวันแรกที่ที่ก้าวไกลเป็นรัฐบาล เราเสนอทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนให้มันรู้ไปถ้ารัฐธรรมนูญเขียนว่าทหารห้ามนิรโทษกรรมตัวเองในการทำรัฐประหารมันจะยังมีรัฐประหารในประเทศนี้อีกไหม ถ้ารัฐธรรมนูญที่เขียนโดยสสรบอกว่าศาลห้ามให้อำนาจสถาบันไหนในการสนับสนุนรัฐประหารมันยังจะมีรัฐประหารในประเทศนี้อยู่ไหม ถ้ารัฐธรรมนูญเขียนว่าข้าราชการทั้งประเทศไม่สามารถสนับสนุนคนที่จะประหารประชาธิปไตยในประเทศนี้ให้มันรู้ไปว่ารัฐประหารยังมีและแบบนี้คือคำตอบให้กับเขาให้กับคุณไม้ที่ไปถามพลเอกประวิตร มันมีที่ไหนบอกว่ารัฐประหารถ้า คนไทยไม่ตีกันเองไม่ว่าคนไทยจะตีกันเองไม่เปลี่ยนคุณก็ไม่มีสิทธิ์ทำรัฐประหารนะพี่น้อง มันอยู่ที่ระบบไม่งั้นคุณก็สร้างความขัดแย้งมาเรื่อยๆแล้วก็เป็นเหตุเป็นผลให้ตัวเองทำรัฐประหารแช่แข็งประเทศไทยพาชลบุรีถอยหลังเป็นแปดปีพี่น้องตะโกนดังๆให้ผมได้ยินใช่ไหมว่าพี่น้องคนชลบุรีไม่เอารัฐประหารอีกต่อไปต่อมา พี่คนที่เดินมา ถามคำถามว่า ถ้าอย่างรัฐประหารก้าวไกลจะทำยังไง ง่ายๆแค่นี้เลยผู้แทนของประชาชนทั้งหมดออกไปยืนกันหน้ารัฐสภาทหารทำรัฐประหารมาให้มันรู้ไป ประเทศไทยไม่ยอมอีกแล้วครับคนไทยไม่ยอมแบบนี้อีกแล้วที่จะให้มีรัฐประหารอยู่ในประเทศไทยแน่นอน อ่ะ เรามาเริ่มเวทีของเรากันยังพี่น้อง พี่น้องเอ้ย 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 โอ้สุดยอดจริงๆชลบุรีพวกนายไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังแม้แต่ครั้งเดียว งานไม่ใหญ่แน่นะเว้ย ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆเลย พี่น้องไม่เคยทำให้ผิดหวังที่ผมเลือกที่จะมาที่ชลบุรี ในวันที่มันสำคัญแบบนี้ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกหก ย้อนหลังไป สี่ ปีที่แล้ว คือจุดกำเนิดของอดีตพรรคอนาคตใหม่ครับพี่น้องครับ ยุบสภาปุ๊บ ก็เลือกที่จะมาที่ชลบุรีเป็นที่แรกในการปราศรัย สาเหตุที่เลือกที่มาที่ชลบุรีแบบนี้มีอยู่ สองสาม เหตุผลด้วยกันครับผม เหตุผลแรก ผมมาทำตามสัญญาให้พี่ชายของผมสสอันเป็นที่รักของพี่น้องชาวแหลมฉบัง ตบมือดังๆยาวๆให้พี่จรัสคุ้มไข่น้ำหน่อยแล้ว บอกเขาไว้ว่าเราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน เหลือไม่ถึงหนึ่งเดือนต้องกลับมาชลบุรีอีกรอบ เพราะคราวที่แล้วพี่จรัสพี่ชายของผม บอกว่าเราไปช่วยหาเสียงกันที่บางแสน สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา บอกหัวหน้า ยังไงหัวหน้าต้องให้สัญญากับผมนะ ว่าต้องมาช่วยผมหาเสียงที่แหลมฉบังให้ได้ ผมบอกพี่จรัส ทำงานมาเป็นสสสามสี่ปี ผมไม่เคยรักใครเท่าพี่ พี่จรัสคุ้มไข่น้ำคนแหลมฉบัง เป็นทั้งพี่เป็นทั้งสสแรงงานด้วย เป็นทั้งสสเขตด้วย สองส่วนผสมนี้ในคนคนเดียว มีพี่จรัสคุ้มไข่น้ำคนเดียวนะครับ พี่น้องแหลมฉบัง ภูมิใจไม่ภูมิใจแบบนี้ เขาบอกว่า ต้องมาช่วยเขาหาเสียงที่แหลมฉบัง เพราะฉะนั้นผมถึงต้องตามตามสัญญาที่เคยให้กับพี่จรัสไว้ พี่จรัสเป็นพี่ชายที่น่ารักของผมครับ เป็นคนที่อยู่กับแหลมฉบังมา สามสิบสี่สิบ ปี แกเรียนจบมาปุ๊บ แกก็มาทำงานอยู่ในโรงงานเหมือนกับพี่น้องแหลมฉบังหลายคน เป็นประธานสหภาพในโรงงานที่อยู่แห่งนี้ ตอนช่วงที่มีโควิดเกิดขึ้น ก็เป็นสสพี่จรัสคนนี้แหละครับ ที่ลุกขึ้นถามในสภา บอก เอ้ย ของแพงค่าแรงถูก แต่ก่อนหมูโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ตอนนี้หมูโลละสองร้อยแล้ว รัฐบาลทำอะไรอยู่ ขึ้นค่าแรงให้พี่น้องแรงงานได้แล้ว แล้วแกก็เป็นคนตอกหน้าพลเอกประยุทธ์ บอกประชาชนที่แหลมฉบัง เขาไม่ได้อยู่บ้านหลวง ใช้ไฟฟรีใช้น้ำฟรีเหมือนเมืองนะเว้ย ต่อมาในช่วงโควิดต่อมาเป็นแรงงานกลางคืนที่พัทยา เป็นแรงงานแพลตฟอร์มพี่แกร็บพี่ไลน์พี่ฟู้ดแพนด้า เป็นแรงงานที่อยู่นอกระบบ เป็นแรงงานที่อยู่ต่างด้าว เป็นแรงงานที่เป็นแรงงาน sex worker ที่อยู่ที่นี่ ก็เป็นพี่จลาดคุ้มไข่น้ำทำงานร่วมกับปีกแรงงานของพรรคก้าวไกล ในการผลักดันในการเข้าถึงประกันสังคมทั่วหน้า เขาบอกครับผมเป็นประธานสหภาพแรงงาน การที่แรงงานในพื้นที่นี้ตั้งสหภาพด้วยกันได้ ไม่ว่าจะเป็นแรงงาน sex worker ไม่ว่าจะเป็นแรงงานที่เกี่ยวข้องกับการทำงานในภาคกลางคืน ไม่ว่าจะเป็นแรงงานนอกระบบ ไม่ว่าจะเป็นแรงงานแพลตฟอร์ม การตั้งสหภาพแรงงานเป็นสิ่งที่จำเป็น คนที่เป็นประธานสหภาพอย่างนี้เขามองตาเขาก็รู้ใจ เลือกตั้งครั้งนี้พี่น้องถึงต้องเลือกไง คนที่เขาแคร์พี่น้อง คนที่เขาคือแรงงาน คนที่เขาเข้าใจหัวอกของพี่น้องแรงงานที่ตกหล่นไม่ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงในช่วงที่ผ่านมา ล่าสุด โกอินเตอร์แล้วครับ พี่น้องชาวแหลมฉบัง ในอภิปราย หนึ่งห้าสอง ถามรัฐมนตรีแรงงาน บอกว่าที่สแกนดิเนเวีย บอกว่าให้แรงงานไปอยู่ที่เมืองนอกเมืองนา จะได้รับเงินได้เป็นอย่างดี ปรากฏว่ามันเหมือนกับการค้ามนุษย์เลย ก็เป็นผมนี่แหละหัวหน้าพรรคร่วมกับครูจุ้ยศิษย์เก่าพูดภาษาฟินแลนด์ได้ นักการเมืองรุ่นใหม่ คุยกับทูตคนฟินแลนด์ พี่จรัสก็นั่งอยู่ข้างๆ บอกว่าอันนี้มันไม่ใช่แรงงานเบอร์รี่ที่จะไปทำงานที่สแกนดิเนเวียแล้ว มันคือการค้ามนุษย์ พี่น้องลองคิดดูนะครับ อากาศหนาวๆลบสิบองศา อยู่บนที่ชันเนิน ห่างจากที่ทำงานหลายสิบกิโล ยึดพาสปอร์ตทำให้พี่น้องแรงงานมีหนี้มีสิน อันนี้แสดงให้เห็นชัดเจนครับว่าพี่จลาดของเราไม่ได้แคร์แค่แรงงานในแหลมฉบัง ไม่ได้แคร์แค่แรงงานในชลบุรี แต่แคร์แรงงานคนไทยทั่วโลกครับพี่น้องครับ ไหนๆพูดถึงคนไทยทั่วโลกแล้วขอพักเวทีสองนาที ขอเวลาโฆษณาผ่านพี่น้องสื่อมวลชน ผ่าน TikTok ผ่าน Facebook หน่อยเผื่อคนไทยทั่วโลกกำลังฟังอยู่ พรุ่งนี้ ยี่สิบห้า มีนา กกต.อนุญาตให้ register ในการโหวตได้แล้วนะครับ พี่น้องคนไทยทั่วโลก หนึ่งจุดสาม ล้านคนพรรคก้าวไกล ผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีดูแลคนไทยทั่วโลกครับ ไม่ใช่แค่ในประเทศไทย ขอให้พี่น้องคนไทยทั่วโลกที่กำลังฟังอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่าอยู่ในเอเชีย อยู่ในอเมริกา อยู่ในยุโรป เข้าไปที่ Play Store หรือเข้าไปที่ Apple ซะ แล้วโหลด Smart Vote S M A R T V O T E Smart Vote แล้วลงทะเบียนเลือกตั้งครับ ขอให้ท่านเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปด้วยกัน ถ้าท่านเข้าไปที่ Smart Vote รับรองพรรคก้าวไกลจะดูแลท่านเหมือนท่านอยู่ในประเทศไทยครับพี่น้องครับ ผมมาที่ชลบุรีแห่งนี้ไม่ได้มาแค่ช่วยพี่จลาดอย่างเดียว แต่มายืนยันกับพี่น้องชลบุรีที่อยู่ที่นี่ว่าพรรคส้มไม่มีส้มหล่น พรรคส้มไม่มีส้มหล่น เกจิอาจารย์กูรูทางการเมืองเขาบอกว่าคราวที่แล้วพรรคการเมืองอย่างพรรคอนาคตใหม่ส้มหล่นเพราะมีการยุบพรรคไทยรักษาชาติ สิ่งที่พวกเขาไม่เข้าใจก็คือว่าคนชลบุรีรักประชาธิปไตยไม่เอาระบบอุปถัมภ์ไม่เอาบ้านใหญ่มีเป็นสองแสนล้านคนครับพี่น้องครับ มีเป็นแสนเป็นล้าน ยังไม่รวมคนรุ่นใหม่ที่เป็น first time voter อีกแสนกว่าคนที่จะมาชลบุรี เขาบอกไม่เอา การเมืองสุดขั้วแบบนี้ ไม่เอาการเมืองที่มันห้ามหันกันแบบนี้ไม่เอาทั้งบ้านใหญ่ไม่เอาทั้งบ้านใหม่จะเอาคอนโดไปเลย เอาคอนโดที่มันใหม่ที่สุดไปเลย เขาบอกว่าระบบอุปถัมภ์แบบนี้พวกเขาไม่ต้องการ ยิ่งบ้านใหญ่มีเยอะเท่าไหร่ยิ่งทำให้เห็นนะว่าระบบประชาธิปไตยของประเทศนั้นมันอ่อนแอขนาดไหน นั่นคือสาเหตุไงที่สสชลบุรีหลายคนไม่เข้าประชุมสภาตอนที่เรากระจายอำนาจตอนที่เราผ่านกฎหมายปลดล็อกท้องถิ่น บางคนไม่เข้าประชุมสภาบางคนโหวตงดออกเสียงทั้งๆที่จริงๆแล้วการปลดล็อกท้องถิ่นคือการกระจายความเจริญมาหาที่พี่น้องชลบุรี พรรคก้าวไกลเลยมาบอกที่นี่ว่าในช่วง ที่เขาต่อสู้ห้ามหันทิ้งหลักการย้ายพรรคกันฝุ่นตลบ พรรคก้าวไกลขอเป็นทางเลือกที่สามให้กับพี่น้องประชาชน ในขณะที่ยักษ์วัดโพสู้กับยักษ์วัดแจ้งเขาบอกคนนี้เป็นผู้นำอัลไซเมอร์ไอ้คนนี้บอกว่าผู้อะไรจดไว้หมดแล้ว เราจะเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ ฆ่ายักษ์พวกนี้ตลอดมาเราทำได้มาแล้ว เราทำอยู่และการเลือกตั้งปี 66 เราจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ ไม่ใช่สสคนแหลมฉบัง จลาดคุ้มไข่น้ำเหรอที่ชนะอิทธิพลคุณปลื้ม ใครจะปลื้มไม่รู้ผมไม่ปลื้มด้วยอ่ะ รัฐมนตรีวัฒนธรรมคนนี้ เป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์มาแล้วเราจะทำอีกรอบหนึ่ง ในขณะที่การการเมืองชลบุรีดุเดือดคนหนึ่งบอกเป็นตาอินคนหนึ่งบอกเป็นตานาก้าวไกลจะเป็นตาอยู่เอาพุงปลามาคืนให้พี่น้องชลบุรีอย่างนี้จะเลือกไม่เลือกพี่น้อง ผมมาชลบุรีในวันนี้อีกครั้ง เพื่อที่จะมายืนยันว่าขุนพลสิบคน ที่นั่งอยู่ข้างหลังผมตอนนี้เขาพร้อมชนเพื่อคนชลบุรีครับพี่น้อง สาเหตุที่พี่น้องต้องเลือกเขามีอยู่ง่ายๆ ให้เขาไปช่วยพี่จรัสคุ้มไข่น้ำในสภาหน่อย ให้คนที่มีความสามารถเกี่ยวกับเภสัชกรรมเข้าไปช่วยหมอเก่งหน่อย ให้คนที่มีความสามารถต่อสู้เรื่องสิทธิมนุษยชน ต่อสู้เรื่องการเมืองเข้าไปช่วยโรมหน่อย ให้คนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับการศึกษาเข้าไปช่วยพี่วิโรจน์หน่อย เหตุผลมันก็มีอยู่แค่นั้น ให้เขาเข้าไปช่วยพี่จรัสคุ้มไข่น้ำเปลี่ยนแปลงชลบุรีไปด้วยกัน ให้เราเข้าไปช่วยทำให้การเมืองมันดีกว่านี้ ไม่นานมานี้พลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ น้องไมค์เพื่อนของคุณตะวันแรมเมื่อกี้เข้าไปถามพลเอกประวิตรบอกจะมีรัฐประหารอีกไหม คราวนี้แกตอบ คราวนี้แกตอบไม่ใช่แค่ไม่รู้ไม่รู้แกบอกว่า ถ้าถ้า คนไทยไม่ขัดแย้งกัน ผมก็ว่าไม่มีรัฐประหารเอ๊ะแบบนี้มันเป็นประโยคแบบมีเงื่อนไขได้ด้วยพี่น้อง คนอย่างพี่จรัสคุบไข่น้ำเขารู้ดีว่าอิสรภาพไม่ได้มาด้วยความบังเอิญเขาคือคนที่จุดไฟในสายลม เขาคนที่จะเป็นคนที่บอกว่า คูหาเลือกตั้งมีพลังมากกว่าลูกปืน บัตรเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนมีพลังมากกว่าลูกปืนคำพูดคำนี้นักการเมืองอเมริกาพูดมาสองร้อยปีแล้วประเทศไทยยังต้องมาพูดคำแบบนี้อีกว่าจะไม่มีรัฐประหาร ผมถึงอยากได้เขาทั้งสิบคนไม่ใช่ไปช่วยแค่เรื่องปากท้องเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของเศรษฐกิจพี่น้องชลบุรีไว้วางใจได้เลยไม่รู้ละสิ หัวหน้าทีมเศรษฐกิจพรรคก้าวไกลก็คนชลบุรีครับพี่น้องครับ คุณสิริกัญญาตันสกุลก็คือคนชลบุรีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่องเศรษฐกิจฟังไปแล้วไม่ต้องพูด แต่มาเอาให้การเมืองเก่าๆของประเทศไทยมันหายไปตัดวงจรอุบาทออกไป ให้เขาเข้าใจว่าอิสรภาพไม่ได้มาโดยความบังเอิญระบบประชาธิปไตยมันจะถูกตัดตอนลงทุกๆห้าปีไม่ได้ ระบบประชาธิปไตยก็เหมือนขี่จักรยานอ่ะมันมีการเมืองแบบคุณพ่อคุณพ่อรู้ดีชอบมาถีบจักรยานให้ล้มอยู่เรื่อย มันมีแต่บอกว่าเออถ้ามันมีความขัดแย้งกันในสังคมก็ใช้ระบบรัฐสภา ใช้ระบบประชาธิปไตยใช้การปรึกษาหารือ ใช้พื้นใช้รัฐสภาเป็นพื้นที่ปลอดภัยในการพูดคุยกันแล้วก้าวข้ามความขัดแย้งออกไป มีแต่คนที่บอกว่ารัฐประหารรัฐประหารรัฐประหาร พี่น้องชลบุรีต้องเลือกพรรคก้าวไกลเข้าไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างไม่ใช่แค่เปลี่ยนแปลงในตัวนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่แค่เปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีแล้วยังให้กลับไปเหมือนเดิมอีก ต้องรื้อโครงสร้างประเทศรื้อโครงสร้างของจังหวัดชลบุรีให้ขึ้น เรายืนกันอยู่ที่นี่แหลมฉบังท่าเรือแหลมฉบังอายุเท่าคุณธนาธร สองห้าสองหนึ่งเหมือนกัน จนถึงทุกวันนี้มีสสคนไหนของพี่น้องชลบุรีเคยไปตามเรื่องพรบเวนคืนที่ดินให้พี่น้องชลบุรีบ้าง มีไหมครับ มีไหมครับ คุณถึงต้องส่งพรรคก้าวไกลเข้าไปไงครับ ในขณะที่พี่น้องแหลมฉบังพี่น้องชลบุรีเสียสละในนามของการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศมานานแล้ว ทำให้มีน้ำมันถูกๆทำให้มีอุตสาหกรรมปิโตรเคมีถูกๆแต่ถูกเวนคืนที่ดินไว้ไม่ได้รับการชดเชยมาสี่สิบกว่าปีพรรคก้าวไกลขออาสาเป็นคนเข้าไปตามให้เองครับพี่น้องครับ ต่อไปนี้พี่น้องชลบุรีพี่น้องชลบุรีพี่น้องชาวประมงไม่ต้องเสียสละอีกต่อไป พี่น้องประมงพื้นบ้านไม่ต้องเสียสละอีกต่อไปพี่น้องที่อยู่ริมชายฝั่งที่เขาทำเขื่อนขึ้นมาข้างหน้าหนากว่าสี่เมตรและทำให้ชายเลนมันมันเพิ่มขึ้นมันเพิ่มขึ้นมันเพิ่มขึ้น ให้พวกเขาทั้งสิบคนเข้าไปเป็นสสที่ท่านภูมิใจให้เขาเข้าไปทำในสิ่งที่สสในอดีตไม่เคยทำและไม่เคยคิดจะทำให้ชลบุรีก้าวหน้าก้าวไกลกว่านี้กาก้าวไกลให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตขอบคุณมากครับ